สวัสดีครับทุกท่านครับกิจศิริ พร๊อพเพอร์ตี้ แอนด์ ลิสซิ่ง พร้อมมาบริการทุกท่านอีกแล้วครับผม นะฮะวันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดสารคามนะฮะมารับจำนองนะครับวันนี้เป็นงานจำนองที่ดินนะครับ เป็นที่ดินเพื่อการเกษตรครับเนื้อที่สามไร่นะฮะตั้งอยู่ตำบลเลิงแฝกนะฮะอำเภอกุดรังจังหวัดมหาสารคามแปลงนี้ประเมินราชการครับ แปดแสนสี่หมื่น บาทลูกค้าขอทำจำนองยอด สามแสน บาทนะครับ ก็อนุมัติแล้วนะครับวันนี้มาชมที่ดินแล้วก็มาทำคลิปให้ทุกท่านได้รับชมกันครับผม แปลงนี้สวยมากๆเลยนะครับด้านหน้าแปลงเนี่ยติดถนนสาธารณะ นะครับเป็นทางลาดยางกว้างแปดเมตรแล้วก็ที่ดินแปลงนี้น้ำไฟเน็ตนี่ครบทุกอย่างนะฮะไม่ได้ห่างจากแหล่งชุมชนมากไม่ได้ห่างจากหมู่บ้านมากเลยนะครับ สวยงามนะครับแปลงนี้ นะฮะก็คือเขาปลูกอ้อยนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็เก็บเกี่ยวผลผลิตไปแล้ว นะครับก็ เก็บเกี่ยวผลผลิตไปแล้วก็ยังเป็นตออ้อยอยู่รอขึ้นน่าจะเป็นรอบที่สอง นะครับเดี๋ยวจะสวยงามขนาดไหนนะฮะเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับไปกันเลย เอาละครับทุกท่านตอนนี้ก็มาถึงที่ดินกันแล้วนะครับผมนะ ที่ดินแปลงนี้ครับตั้งอยู่นะฮะตำบลเลิงแฝกนะฮะอำเภอกุดรังจังหวัดมหาสารคาม นี่เป็นภาพถ่ายจากด้านหน้าแปลงนะครับหน้ากว้าง ยี่สิบหก เมตรนะฮะความลึกนะฮะสองร้อย เมตรโดยประมาณนะครับ นะฮะด้านหน้าและด้านหลังเนี่ยกว้างเท่ากันส่วนความลึกทั้งฝั่งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาก็เท่ากันนะครับ ถือว่าเป็นแปลงสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่ชัดเจนแล้วก็หอมหวานมากๆเลย นะครับรูปแปลงสวยมากๆครับผมเนื้อที่ทั้งสิ้นครับสามไร่เป๊ะนะฮะไม่มีขาดไม่มีเกินมีหลักหมุดเพียงสี่หลักเท่านั้นครับผม ที่ดินแถวนี้ก็นะฮะส่วนใหญ่นะน่าจะร้อยละ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาปลูกอ้อยนะครับเพราะตรงนี้ครับมีลานรับซื้ออ้อยอย่างตรงข้ามเราเนี่ยนะฮะฝั่งตรงข้าม แปลงเราเลยนะก็เป็นลานรับซื้ออ้อยเลยนะครับผม ราคาประเมินนะครับทั้งแปลงเนี่ยนะฮะ แปดแสนสี่หมื่น บาทนะครับแปลงนี้เขาขอทำจำนองนะฮะเราก็อนุมัติไปยอด สามแสน บาทเฉลี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็อยู่ประมาณสักสามสิบกว่ากว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เนี่ยฮะดูบรรยากาศโดยรอบนะครับ <coughs> ถ่ายหมุนวนให้ดู นะ สารคามก็เป็นจังหวัดที่อยู่ในภาคอีสานนะครับจังหวัดนี้ครับไม่ค่อยมีภูเขาเท่าไหร่ นะครับมันจะไม่เหมือนทาง ภาคเหนือหรือว่าภาคอีสานตอนบนเช่นจังหวัดเลย นะครับถ้าจังหวัดเลยเนี่ยนะฮะ ภูเขานี่โอ้เยอะแยะเต็มไปหมดครับผมสมกับชื่อ อะไรนะเมืองแห่งทะเลภูเขาจริงๆนะฮะ แต่ก็โอเคนะครับแปลงนี้ก็ถือว่าสวยมากๆไม่มีที่ติเลยเพราะว่าหน้าแปลงเนี่ยก็เป็นถนนลาดยางกว้างแปดเมตรนะครับ น้ำไฟครบนะฮะ <coughs> ไม่ได้ห่างจากแหล่งชุมชนด้วยครับผม ดูสิฮะความสวยของเขา ทุกงานก็จะเป็นอย่างนี้ฮะความสวยก็ประมาณนี้เลยครับไม่มาตรฐานไม่หลุดนี้แน่นอนนะครับอันนี้จะถ่ายให้ดูด้านท้ายแปลงนะฮะถ่ายเซยขึ้นมาให้ดูท้ายแปลงด้วย นะครับ นี่คือแปลงเรานะครับ นะด้านหลังนะฮะกว้าง ยี่สิบหก เมตรนะฮะส่วนความลึกจากท้ายแปลงไปถึงด้านสุดหน้าแปลงนี่ก็ประมาณสองร้อยเมตรเช่นเดียวกันนะครับ เนื้อที่ทั้งสิ้นนะครับ สามไร่พอดิบพอดีไม่มีขาดมีเกินเลยจ้า <coughs> เห็นไหมฮะฝั่งตรงข้ามเยื้องๆกับของเราเนี่ยนะฮะตรงนั้นเป็นลานรับซื้ออ้อยนะฮะ ก็จะมีรถหกล้อรถดำรถคีบอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดแล้วครับตรงนั้นนะ เขาเพิ่งเก็บเกี่ยวผลผลิตไปนะครับแล้วก็ผมเห็นเป็นตออ้อยนะฮะกำลังขึ้นเลย ปลูกอ้อยก็โอเคนะฮะไม่ได้ดูแลรักษาอะไรมากมายนะครับ สวยนะครับแล้วก็แปลงเป็นสี่เหลี่ยม เนี่ยฮะเสยขึ้นมาให้ดูนะครับ สมชื่อดินแดนแห่งที่ราบสูงจริงๆเลยจังหวัดนี้นะครับ โดยรวมแล้วก็เต็มสิบก็ไม่หักเลยนะฮะแปลงนี้ให้สิบเต็มสิบเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกท่านหลังจากได้รับชมคลิปการรีวิวตัวแปลงไม่ว่าจะเป็นภาพถ่ายจากทางภาคพื้นดินหรือว่าภาพถ่ายมุมสูงจากโดรน นะครับก็เนี่ยฮะมาตรฐานในการรับพิจารณาแต่ละงานเนี่ยนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้ทั้งหมดเลยงานนี้เป็นงานจำนอง นะครับโดยส่วนใหญ่งานของเราเนี่ยร้อยละประมาณสัก แปดสิบ เก้าสิบเนี่ยจะเป็นขายฝากทั้งนั้นนะฮะแต่ว่าถ้ามีแปลงไหนที่ดูแล้วมันความเสี่ยงน้อยนะครับเราก็จะ รับเป็น จำนองให้ความเสี่ยงน้อยครับดูจากอะไรนะฮะดูจากมูลค่าหลักทรัพย์ที่นำมาค้ำประกันกับนะฮะยอดที่เขาต้องการนะครับนั่นคือประเด็นที่หนึ่งนะครับส่วนประเด็นที่สองนะครับที่ต้องดูอะไรเป็นความเสี่ยงน้อยเนี่ยดูราคาตลาด นะครับราคาตลาดว่า บางครั้งเนี่ยนะครับในตลาดนี่ราคาขายจริงๆนี่สูงขนาดนี้เลยสูงปี๊ดเลยนะ แต่ว่าตัวเจ้าของที่เองเนี่ยบางครั้งเขาก็ยังไม่รู้นะครับว่าที่เขามีมูลค่าขนาดไหน นะครับแล้วก็มูลค่า ตลาดนี่แหละครับที่จะเป็นตัวการันตีครั้งสุดท้ายเลยว่าแปลงนั้นเหมาะที่จะเข้าเงื่อนไขใดไม่ว่าจะเป็น ขายฝากก็ดีหรือจำนองก็ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแปลงนี้ผ่านทุกประการนะครับก็เลยรับเป็นจำนองให้ นะแอบกระซิบนิดนึงนะครับแปลงนี้เราเสนอให้เขา ห้าแสนนะฮะทำเป็นขายฝากเขาก็ไม่ยอมนะครับนั่นหมายความว่าอะไรครับนั่นหมายความว่าแปลงนี้ครับไม่หลุดแน่นอน นะครับอยากมีงานสวยๆอย่างนี้อยากรับงานสวยๆอย่างนี้ครับทักทายเราเข้ามาครับไม่ว่าจะเป็นที่ channel นี้ นะครับใน YouTube หรือว่าจะเป็น Facebook Fanpage Facebook Fanpage กิจศิริ Property and Leasing พิมพ์เป็นภาษาไทยนะครับทักทายกันเข้ามาได้ก็จะเป็นผมเลยครับผมจะตอบด้วยตัวเอง นะครับสำหรับวันนี้ครับท่านใดที่นะฮะได้รับชมคลิปนี้อยู่ครับขออำนวยอวยชัยให้ทุกท่านนะครับพบแต่ความสุขความสำเร็จความเจริญนะครับคาดหวังสิ่งใดประการใดขอให้สุขสมหวังดังใจทุกประการทั้งปวงครับผมบ๊ายบาย